โอ้โหแน่นเลยจุดนี้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเต็มเลย โอ้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากเลยจุดนี้ เดินไม่ได้เลย โอ้โห เดี๋ยว นี่หรอก กราบทักทายสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะ ตอนนี้ต้อมกาพาทุกคนมาอัปเดต นักท่องเที่ยวที่ตลาดนัดสวนจตุจักร วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสี่นั่นเองพี่น้อง บอกเลยเลยว่า แทบแตกเนาะทุกคน <laughs> ดู เพราะว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ บ่แดดเนาะพี่น้องเป็นแบบครึ้มหมอกนี่พี่น้อง เป็นแบบครึมๆเนาะ ครึ้มแบบคือฝนสิตกแต่ก็บ่ตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอากาศดีมากเลยมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีของเราเนาะที่ได้มาอัปเดต บรรยากาศ อยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักร <laughs> คนเยอะมาก นี่ทุกคน บอกเลยเลยว่าเต็มคาราเบลเลยมื้อนี้ <laughs> มาแบบมืดฟ้ามัวดินของแท้เนาะพี่น้อง โอ้ อะไรจะขนาดนั้นพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างจะหนาวเด้อพี่น้องอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ถ้าพี่พี เอฟ ซี รับชมอยู่จังหวัดใด ว่าทางนั้นหนาวบ่ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวตอมนำเด้อ เพราะว่าอยู่กรุงเทพนี่ก็หนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหแต่ละร้านคึกคักสุดๆพี่น้อง นี่ก็คือช่วงไฮซีซั่นเนาะของนักท่องเที่ยว พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วพี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้อง โอ้โห เต็มเลยจุดนี้พี่น้อง บอกเลยเลยว่า เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงไฮซีซั่นเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นแบบว่าช่วงสิ้นปีเนาะ เป็นปีเที่ยวหรือว่าเดือนเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนาะ บางคนก็เดินทางออกจากประเทศไทยก็คือกลับภูมิลำเนาเนาะไปฉลองปีใหม่กับครอบครัว แต่ว่าคนที่ชอบเที่ยวเหมือนนักท่องเหมือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็มาเที่ยวกันเนาะ แบบว่าจะมาฉลองปีใหม่อยู่ที่ไทยเนาะพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลย คือคืนสุดๆพี่น้อง อยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะ อันนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้ประมาณสี่โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะจะเห็นนักท่องเที่ยวแบบว่าหลั่งไหลกันอย่างมหาศาลเลย โอ้โห เยอะจริงๆนะ เยอะจริงพี่น้องมื้อนี้ ใกล้จะสิ้นปีได้แฮงหลายเนาะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ว้าว แต่ละร้านก็จะมีนักท่องเที่ยว เลือกซื้อของกินของใช้กันนะ แล้วก็ของฝาก กลับประเทศด้วยนี่ โอ้โหจุดนี้เขาทำอะไรทุกคน เป็น โซจากน้องๆคนไทยนะ ที่มาโซให้นักต่างชาติ ไล่ดูไล่เห็นนะทุกคน โอ้โหแน่นเลยจุดนี้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเต็มเลย โอ้นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากเลยจุดนี้ เดินไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินหน้าต่อนะ โอ้โหเต็มเลย <laughs> จุดนี้ก็จะเป็นโซของน้องๆนะ เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นโซของน้องๆนะแต่ว่านักท่องเที่ยวเต็มเลย นี่พี่น้องจุดนี้ เต็มเลยนะ เพราะว่าน้องๆเขาโชว์ความสามารถนะพี่น้อง โอ้ นี่นะพี่น้องนะ อัปเดตล่าสุดนะของวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราเดินหน้าต่อนะ โอ้โหเหล็กไทยนี่สุดยอดเลยนะ นักท่องเที่ยวนี่ ลุมกันเต็มเลยนะ <laughs> เป็นไงล่ะเหล็กไทยโชว์ความสามารถให้ ชาวต่างชาติได้เห็นนะ โอ้โหหลั่งไหลกันมาเที่ยวประเทศไทย เยอะมากทุกคน อากาศก็พอดีเหมาะเจาะเลย <laughs> บ่แดดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแบบครึมๆคือฝนสิตกแต่ว่าก็บ่ตกเนาะ สิว่าอากาศดีมื้อนี้พี่น้องหนาวๆเย็นๆหน่อยนึง อื้อหือนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ พรุ่งนี้ก็จะเป็น วันคริสต์มาสแล้วเนาะก็ ขอให้พี่พี เอฟ ซี เที่ยวอย่างสนุกเด้อ เราก็จะไม่ เดินไปไกลนะ นี่เดินไปข้างหน้าแล้วนี่คนนักท่องเที่ยวเต็มเลย ข้างหน้าเราก็จะเป็นสถานีกำแพงเพชรนะ เดินทางสะดวกสบายพี่น้อง บ่ว่าจะลงที่สวนจตุจักรก็ได้เด้อพี่น้องหรือว่า สถานีกำแพงเพชรก็ได้เนาะ นี่พี่น้อง บอกได้เลยว่าปังมากๆเนาะ โอ้โห สุดจริงๆครับ เมืองไทยเนาะ เป็นเป้าหมายหลักของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว นั่นก็คือเมืองไทยนั่นเองเนาะทุกคน นี่มาเที่ยวกันแบบนี้เลยนะ เมืองไทย การท่องเที่ยวของเขา ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา เฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็คนที่เขามาหาเบิ่งรับชมก็คนละไลค์คนละแชร์เด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง
เสื้อมันบ้านไป